นักเรียนดูนะครับผมการออกแบบ แนวทรงแนวรูปโครงหน้านะครับหรือว่า แกนสมมาตรนะครับผมก็แกนที่1นะครับดูตรงนี้มุมหน้าผากเห็นไหมครับ ยาวตรงลงมา กับมุมขมับนะครับยาวตรงลงมาเห็นไหมครับแกนที่1นะครับผมแกนที่2คือเห็นไหมครับ ตรงหางคิ้ว จะหมุกขนานกับ มุมจรพอดีเห็นไหมฮะเห็นไหมครับแกนที่1แกนที่2เห็นไหมครับนี่ครับ ขนานนะครับแกนที่3นะครับ การขอบด้านหลังท้ายทอยนี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สังเกตได้ว่ามันจะเป็นคู่ขนานกันเสมอนะครับเวลามองทรงมอง ออกแบบให้ลูกค้ามองมุม สูงต่ำเฉียงควรเฉียงทางไหนนะครับควรเฉียงมุมมาด้านหลังหรือเฉียงไปด้านหน้านี่ผิดนะครับ แล้วก็แกนที่4นะครับผมก็ นี่นะครับแล้วก็มุมสดเลย เห็นไหมฮะ ทุกอย่างจะมีขนานหมดเลยนะครับผม ทุกอย่างจะมีทรง มีรากฐานมี แนว ให้เราดูเสมอนะครับถ้าเราถูกแนะนำในหลักการที่มันเข้าใจนะครับเราก็จะตัดผมออกแบบทรงให้ลูกค้าได้ไม่ยากนะครับผม โอเคครับผมครูโต้งหนองคายบาร์เบอร์เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ